สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ส่งผลอย่างไรนะคะกับคุณบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เป็นช่วงระยะเวลา 1 เดือนเลย 1 เดือนเต็มๆนะคะ ที่อาทิตย์นะคะ จะได้ย้ายมาสถิตที่ ราศีตุล และอยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสุภะของชาวกุมนะคะ ในเรือนสุภะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ดีนะคะ เป็น เรือนที่ดีงามนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอาทิตย์เนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเป็นนิจ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมอยู่บ้างนะคะ แต่ในตำแหน่งนี้ก็มีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระวังนะนะคะ ทั้งๆที่เขาเป็นนิจเนี่ย ส้มต้องบอกว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นความร้อนแรง เป็นดาวที่เป็นความร้อนแรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นคราวนี้พอเขามีความเสื่อม เป็นนิจหรือมีความเสื่อมเนี่ย ก็จะส่งผล สภาวะภายในหรือความรู้สึกภายในนะคะ ของชาวกุมเนี่ย ทำให้มีความรู้สึกอารมณ์มีขึ้นขึ้นลงลง นะทำให้มีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง นะคะ อารมณ์มันจะไม่ค่อยเสถียรอยู่บ้าง แต่ส้มบอกเลยว่าสภาวะภายนอก ที่แสดงออกภายนอกของชาวกุม อาจจะรู้สึกว่าตัวเราไม่ค่อยมั่นใจ จะคิดจะพูดจะทำอะไรนี่ค่อนข้างคิดเยอะมากๆ ก่อนที่จะแสดงออกซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ นะ พออาทิตย์เป็นนิจเนี่ยจะส่งผล ทำให้การแสดงออกเนี่ย ลดความรุนแรงนะลดความรวดเร็วรุนแรงลง จะคิดจะพูดจะทำเนี่ยเวลาที่จะพูดจะทำหรือแสดงออกมา จะค่อนข้างคิดเยอะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ช่วยชะลอความร้อนของอาทิตย์นะคะ ช่วยชะลอความร้อนทำให้การตัดสินใจต่างๆ ทำให้ในเรื่องการกระทำต่างๆเนี่ยมีเสน่ห์ นะทำให้การพูดการกระทำเนี่ยมีเสน่ห์มีวุฒิภาวะ และดูมีวุฒิภาวะนะคะทำให้น่าเอ็นดูต้องบอกแบบนี้นะคะ อาทิตย์เนี่ย เวลาที่ เขาย้ายเนี่ยก็จะบอกว่ามีความแบบดวงเลิศเฉิดฉายใช่ไหม นะคะเลิศในทางไหนนะคะบางราศีก็บอกว่าได้รถใหม่บ้านใหม่ นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของงานเงิน แต่มองว่าสำหรับเรื่องที่โดดเด่นนะคะที่ชาวกุมจะได้รับนะคะเป็นในเรื่องของการศึกษาและในเรื่องของการงาน นะคะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ นะโดดเด่นมากๆในเรือนสุภาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการศึกษาเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะและเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะนะคะการได้รับความเอ็นดูเนื่องจากว่าในเรือนสุภาเป็นเรือนที่จิตใจเนี่ยฝักใฝ่ในทางดี ฝักใฝ่ในการศึกษาเพราะฉะนั้นในเรื่องราวที่จะได้รับความสำเร็จใหญ่ๆ ใครรอในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการ สอบชิงทุนอะไรก็ตามนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการไปต่างประเทศรอมานานก็จะได้รับในช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะหรือทำงานนะคะทำงานบริษัทร่วมหุ้นร่วมทุน นะคะกับชาวต่างชาติก็จะได้รับในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอันมากในช่วงนี้ ได้รับในเรื่องของโอกาสงานใหญ่แบบนี้ก็ได้หรือบางทีเนี่ยมีการได้ ไป ดูในเรื่องของหลักสูตรใหม่ๆทำงานอะไรก็จะได้รับการส่งเสริมให้ไปดูงานศึกษาดูงานเรียนรู้หลักสูตรใหม่ๆซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดีทั้งนั้นเลย นะคะบางคนก็คิดจะไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับ เรื่องทางโลกหรือเรื่องทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง มีอะไรจะบอกเพิ่มนะคะ เมื่ออาทิตย์อยู่ในเรือนนี้นะ Queen of Pentacles หัวกลับนะคะ เป็นเรื่องเงิน เป็นเรื่องเงินนะคะ คุณจะค่อนข้างใจดีในเรื่องเงินนะคะเนี่ย คุณมีโชคลาภนะชาวกุมมีโชคนะคะขึ้นไพ่9ถ้วยมีโชคแต่เวลามีโชคแล้วเนี่ยเปหนัก สายเปเลย นะคะสายเปตัวยง นะคะเปหนัก ใจใหญ่ใจกว้างเพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณ soft เรื่องการเปนะ คุณใช้คำพูดที่ดีนะคะ9ถ้วยใช้คำพูดที่ดีมันทำให้ คุณมีโชค ในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะคะแล้วก็ มันมีภาระในเรื่องงานในเรื่อง การที่จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากรออยู่นะคะ นะเป็นในเรื่องของ ภาระค่าใช้จ่ายนะคะที่รออยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น เวลาที่คุณมีโชคนะคะ ให้ save ไว้ให้ตัวเองบ้าง ให้ save ไว้ให้ตัวเองบ้างเพราะอะไร เพราะว่าส้มจะบอกคุณว่า ไม่ใช่ว่า ทุกคนที่ คุณทำดีด้วยเนี่ยคุณพยายามทำความดีนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่คุณดีด้วยแล้วเขาจะดีกับคุณ เดอะสตาร์หัวกลับเนี่ยค่ะ คือถ้าทำดีไม่ถูกคน คุณอาจจะรู้สึก เครียด อาจจะรู้สึกเครียด นะคะ ส้มมองว่า คุณไม่ต้องไปทดลองแหละกับคนที่คุณทำดีด้วยแล้วเขาไม่เห็นค่าคุณอะ นะคะ แต่ส้มมองว่าคุณจะมีชั้นเชิงดีขึ้นในการดูคนนะ หลังจากที่ได้รับบทเรียนมาในช่วง1เดือนต่อจากนี้ แต่ส้มไม่อยากให้คุณได้รับบทเรียนไง ส้มอยากให้คุณดำเนินชีวิตด้วยการที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทดลองทดสอบคนที่ไม่ดีเนาะ ถ้ารู้ว่าใครไม่ดีไม่ต้องไปเห็นอกเห็นใจเกินไป นะคะ ในเดือนสุภะทำให้คุณน่ะ มองเห็นถึงคุณงามความดีเป็นหลักและเสียสละ แต่ส้มจะบอกเลยว่าเสียสละกับคนให้ถูกคนดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภมาจาก ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล นะคะ คนรักคู่ครอง เพื่อนสนิทต่างเพศหรือว่า เลขทะเบียนรถนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงขยันทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคนะคะ สำหรับชาวกุมนะ เลขนำโชคได้ 58 5885 นะคะ รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้จะขึ้นที่ชาวมีนไปด้วยนะ เลขนี้ก็มาขึ้นที่ชาวกุมด้วยนะคะ 5885 นะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ